Hello สวัสดี my name is Timmy เอ้ยเอาใหม่ my name is Timmy เออเสียงแตกเว้ยซึ่งวันนี้เราก็จะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมากับกับทันอีกแล้วนะครับ ไอหมาป่าตัวนี้
ทะลุ
ทะลุเออ what the hell
มันทะลุได้ ใช่ มันทุกอย่างมันจะทะลุได้
ทะลุ
แต่พี่ตังสามารถตามกัปตันมา
ใช่อยู่ไหนวะ โอเคกัปตันซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกม
ทีซ
วันีนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรครับ
Banana eat
บะอะฮะอะไรนะ
Banana eat
อ๋อ Banana Eat โคตรเพียเลย Banana Eat ครับผมโอเควันนี้เราจะมาซึ่งไอ้เกมเนี้ยมันทำอะไรได้มันก็ คล้ายๆกับเกมแนวอะไรวะ Survivor the Killer ไงอ่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ถ้าที่ไปดูข้อมูลมานะถ้าที่
ใช่ มันก็เหมือนอยู่ เป็นการเอาชีวิตรอดเหมือนกัน
เล่นตามานเมื่อกี้อ่ะ โอเค
อ้าว Banana อีกนะครับ
กล้วยกิน eat eat eat
ใช่ banana
อ้าว
พี่ตังขอร้อง พี่ตัง ถ้าพี่ตังได้เงิน พี่ตังสามารถซื้อกล้วยกับ
เอาเฮ้ย
หลังเราได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เกิดมากู กูเป็นกล้วย
อ่า นี่สภาพของบานาน่าเหรอเนี่ย
กูเพิ่งเริ่ม กูเพิ่งเริ่มเล่นนะเนี่ยเกิดมากูเป็นกล้วยเลยเหรอ
โอ้โห ไม่น่าเลยพี่ตัง
มาละ
กลายร่างเป็นกล้วย อ่า ด้านหลัง มี กินกล้วยแล้วกลายร่างเป็นกล้วย
เดี๋ยว พี่ทำไมมันน่ารักจังวะ เฮ้ยเค้กนี่วะ สตูดิโอ เออดีห้องถ่ายทำ Banana Eat มันน่าจะเป็นหนังอะไรแบบเนี้ยเออในสัตว์โลกหลุดออกมาแล้ว ถอยเฮ้ยมันจะวิ่งเร็วไปไหนอย่าวิ่งเร็วไปไหน มานี่สกอร์พ่อหนุ่มมานี่สกอร์พ่อหนุ่ม
พี่ตังเป็น หวังว่าพี่ตังคงหากัปตันไม่เจอนะ
แต่
กัปตันจะหลบ เราต้องฆ่ากันนะ
ใช่
พี่ตังไม่เห็นกัปตันหรอก กัปตันหาที่เนียนๆไว้ตั้งนานแล้ว
โอ้โหกินเข้าไปทั้งตัวเลยเหรอไอ้นี่อะไรเนี่ย กิน
โอ้ พี่ตังผ่านกัปตัน
What the
โอ้ ดีมาก
What is that งำกินงำงำงำ
แล้วคนก็จะติดสปีด โอเค เราไม่เป็นมิตรกันนะคะ
งำกินยำยำยำ
เดี๋ยวแล้ว บักดำพากูมา
อย่าไปพูดไอ้เลสิต รู้ว่า skin มันสีดำมาเออแต่เรียก
นึกถึง skin นั้นเลย
เรียกมันเรียกชื่อว่ามันเดวิดดีกว่าเรียกว่าเดวิด
นึกถึง นึกถึงชื่อว่าลุง เลย
เฮ้ยกิน
อย่าพูดนะครับเป็นคำหยาบ
เออยำยำยำ
ต่ออูไม่เอก นะครับ นึกถึงคนที่ใส่เสื้อนั้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวตัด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 ไปตัดไปตัดไปคุณวิหารด้วยว้าเงียบเงียบเงียบตาย
กัปตันหลบบนตู้เซฟ
มาดีพ่อหนุ่ม
พี่ตังลองหากัปตันดู
is dead เตรียมตัวตายได้เลย <laughs>
แน่แน่แน่
ช้าก่อนแกเจอทางตันแล้ว งำ
แน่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 
อ
ไปฆ่าเพื่อนีดีกว่านะ เอ้ยเดี๋ยวกัปตันขอเอาเค้กไปไว้ก่อนอ๋อ
งำงำ
เค้กเอายังไงอ๋อ
อีผู้หญิงนี่ไม่ตายวะ
เอาจานเค้ก
ตายงำ
สองสามหนึ่ง พี่ตังกัปตันขอไข่อันนี้ก่อนนะ
อะไร บานาน่า
อย่าเพิ่งฆ่ากัปตันนะเพราะกัปตันกำลังไข่เอ้าไข่ไม่ได้โอ้
เอาล่ะเจอเค้กเจอเหรียญ
อุ้ยอันนึง
ฆาตกรก็อยากเก็บเหรียญ ตอนนี้มีผู้รอดชีวิตตั้งเก้าห้าคนเลยเหรอ
เฮ้ยกัปตันอยู่ในห้อง
ห้าคน
เกมนะครับ
สตูดิโอสินะ
ใช่ห้อง
กำลังไปพ่อหนุ่ม <laughs> พ่อหนุ่ม Why you rolling son เออ อ้าวคนละห้องเหรอวะเฮ้ยผ้าม่าน
ละห้องอ่ะ
เอบีนี่ <coughs> เอ่อ มันมีใครเพิ่มเข้ามาเลยวะเนี่ย กูนะเอ้ยเอ้ยอืม
ใครวะใครวะมึงจะใครวะใครวะใครวะมึงจะ วางกล้วยกันเลย ไม่เชื่อ กับตันตายไปเลยก็ได้เยอะ
ยำ ยำยำ
ฉากมันแบบโอ้โหหลอนอยู่นะ
เออกูกินไข่วะเมื่อกี้
ไง เดี๋ยวกัปตันจะให้ดูเพื่อนเพื่อนที่เหลือหัวใจเดียวอยู่ในสนาม
เอาล่ะตอนนี้ก็เจอแล้ว คือ ไอตัวนี้รู้สึกเหมือนมันใกล้จะตายแล้ว
พี่ตัง ตู้เซฟ
กิน
ตู้เซฟที่พี่ตังผ่านมาตู้เซฟที่พี่ตังผ่านมามันคือคนนั้น มานี่มานี่พี่ตังเห็นไหม พี่ตังอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ได้เวลาตามหาคน
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ชึบ ชึบ อืม อืม น่าอร่อย ยังไม่ไปอีกยังอีก ก็กินอีกงำ อืมก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย งั้นขอกินทั้งตัวไปเลยละกัน เนี่ยรู้สึกว่าสายสืบของเรากัปตันได้บอกว่ามันเขาอยู่แถวๆเออ
ยำ
What is that กูกินมันตอนไหนวะ What is that
อันนี้ไง ยำ
เออเออเอาเอาถูกเฉยเอาถูกเฉย
ยืดยืดยืดยำมัน
วีเลย
เร็วพี่ตังมันมีแค่คนเดียวอีกคนนึง
แตกอยู่ไหนอีก
พี่ตังจะเห็นไอ้สองคนเนี้ย
อยู่ไหนอีก
สองคนนี้มันหลบอยู่แถวแถวทางออกประตูใกล้ๆเร็วรีบไปรีบไปงับมันรีบไปงับมัน งับเอออีกคนนึงอีกคนนึง
อะไรพ่อหนุ่มอะไรพ่อหนุ่ม
สาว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 เขาเรียกสาวสาว
อะไร
สวยมากเลย แต่งแต่งมาจากไหนเนี่ย
แต่ก็ตาย เอ๊ะใครคือบานาน่าเอ่ยเนี่ยพี่เอ้าเฮ้ยกูเอาสร้อยนั้นออกไปแล้วไม่ใช่เหรอวะแล้วทำไมอวตารกูยังติดอยู่ โอเคนะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งปิดคลิปเรามาเล่นตาเป็นแบบผู้รอดชีวิตดีกว่า ไปเลยจ้ะเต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  banana eat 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 เอาล่ะตอนนี้เราเป็นผู้รอดชีวิตแล้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้เรามีภารกิจง่ายๆ
โอ้ตอนนี้มีคนลอยได้นะครับเมื่อกี้ผมเห็นเอาอ๋อผมย่ออยู่เหรอ ผมมีวิธีลับที่คุณสามารถมาตามผมได้
เอาล่ะไปกันเถอะ
นั่นก็คือมาอยู่กับผม พี่ตังครับคุณอยู่นั่นส่วนผมจะอยู่อีกที่หนึ่ง
ใช่
อ่ะ
แล้วแค่ลบเข้ามาตรงนี้
บานาน่าอีสปอน ยัง เมื่อไหร่จะมา
Banana eat
โอเคงั้นขอเดินเล่นน่ะกัปตันเป็นทีมสำรวจ
here โอ้ชีส
ถึงมานี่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 
เราจะมีทีมสำรวจนะครับก็คือทีมสำรวจเอาไปล่อ banana eat ซึ่งมันจะมา
แน่จริงก็มาดิแน่จริงก็
ปามาปาปาดาปาดาปาปาปากูดีแล้วกูดีแล้วกับตันไปแล้วเฮ้ยกูไม่อยู่แล้ว เอ้ยมันมาแล้ว มันเอ้ยอะไรวะเนี่ยกูวิ่งตื่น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 กูไม่ยิงกูไม่ยิงหนีไปกูไม่ยิงหนีไป เจ๊แตก รู้สึกว่าน่าจะปลอดภัยเลยนะ ผมไม่ใช่ ไอ้ ไอ้ไอ้ โอ้ยเกือบสะบัดคำหยาบออกมาไอวีเดียกัปตันอยู่ไหนวะ
กัปตันอยู่ในตู้เซฟทั้งแถวเค้ก
ถูล็อกเกอร์เว้ยเจอ ผู้หญิง
กินทีเดียวได้ทั้งหมดนั่นเลยนะ
เออมึงเออไปดิ เยี่ยมไปเลยดีนะผมอยู่กับคุณผู้หญิง
ระวัง บานาน่าอยู่แถวๆนี้
โอ้โหคุณผู้หญิง
มันอยู่ใกล้
มึงไอ้คุณผู้หญิงมึงกลับมาหาอะไรล่ะ โอ้โห ทำไมไม่จะกลับมาทำไม ไม่ได้กลับมาก็ได้ ไม่ได้ออกไปเลยเฮ้ยมันก็มันลาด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 สามสาม ไม่รู้ไม่รู้ไม่เคยเล่นไม่รู้ไม่เคยเล่น
เดี๋ยว
ไม่รู้ไม่เคยเล่น
เดี๋ยวกัปตันจะบอก
โอ้โห
พี่ตังต้องหาแถวๆที่มันมีโต๊ะอ่ะ
โอ้โห อ้า
โอ้มีคนตาม
เล่นอะไรเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย ระวังระวังมันมาแล้ว
กัปตันไปเก็บอันนี้ก่อนเค้ก
ยังไงจิ๊กซอว์ตรงนั้นไม่หนาไปตามจิ๊กซอว์ลูกจิ๊กซอว์
เอ๊ะ นั่นใครวะ ไม่ให้เรามาตรงเค้กตรงนี้ และให้เรากด
ตั้งพี่เหมือนเห็นในแถวแถวไหนสักไหนเออดีรหัสรหัสไปขายดิ
ไม่กัปตันยังไม่เจอรหัส รหัสจะอยู่แถวๆเนี้ย
อืม
จะเห็นมันแปะอยู่ตรงพื้นหรือแปะอยู่แถวๆข้างๆขอบๆมันจะเป็นรหัสเฉลย
โอ้ โอ้โหบานาน่าคือโอ้เมื่อกี้บานาน่ามันกินคนไป
ตอนนี้ยังมีคนหาอยู่ ยังมีคนค้นหาอยู่ตอนเนี้ย กัปตันยังหาไม่เจออ่ะ อืมอะไร ไงไม่เคยเห็นเหรอ
speed คูณร้อยมันจะกดย่อทำไม ตายแล้ว ตายแล้วกัปตัน ลาก่อน
เย้พาไปหา
เฮ้ยเฮ้ยไม่จะไปหาเพื่อนโอ้ยโชคดีว่ะกัปตันเขาโชคดีเลย ดูมาแล้วมาแล้ว เอาตาย
แย่งมันว่ะ
เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุยสวัสดีเลยเอ่อไปดึงเสียงไปก่อนเอาล่ะซึ่งก็รู้สึกว่ามันต้องหมดเวลาแล้วนะกัปตันนะเกี่ยวกับการทำคลิปเดียวรู้สึกว่ามันก็สนุกมากเลยนะเกมนี้ผมก็อยากจะแนะนำให้คุณมาเล่นบ้างนะเกม Roblox ซึ่งสนุกมากเลยเกมนี้มันอาจจะใช้ไม่มีเนื้อที่อยู่เลยเยอะแยะมากแต่ว่าผมบอกเลยว่านั่นแหละฮะแล้วก็ Roblox ก็พัฒนาเริ่มพัฒนาอะไรเยอะแยะขึ้นมากมายแล้วนะ Roblox หรืออะไรพวกเนี้ยผู้พัฒนา developer หรืออะไรต่างๆส่วนใหญ่นี่ก็โอ้โห สุดยอดจริงๆ ซึ่งเสียงก็แตกนะแล้วก็อาจจะเป็นสัปดาห์ช่วงหลังๆนี้ผมอาจจะลงคลิปช้าหรือลงน้อยเพราะว่าผมติดงานหรือติดธุระเยอะแยะมากมายเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเรียนไม่แล้วเล่นก็ไปเล่นเกมก็ไม่มีเวลามา cast ซึ่ง สำหรับวันนี้ก็ goodbye
เดี๋ยว ยังไม่ได้โบกมือเลย
goodbye.